ขับไม่ตรงลายเขาเลยครับสำหรับคอเรีย โอ้ยจะสลับเข้าลายในอีกทีนึงแม่ มาโอ้โหมาตีนโดนแล้วครับลูกโยก เรียบร้อยฮะ คอเรียผ่านด่านของมาตินมาได้นะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่5ครับ แล้วก็ไล่ตามหลังเวสลี่ครับ เวสลี่ หลังร้อนๆนะครับ โดนคอเรียไล่จี้ไปอีกแล้ว นี่ lap ที่3นะครับกำลังจะเข้า lap ที่4จี้มารับจี้หนักเลยครับ โอ้โหเวสลี่ดาวโดนแซงแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โห เหมือนจะพลิกกลับมาแซงได้ครับ